เราจะพาทุกคนมาเที่ยววังกันนะครับ ตามมาเลย และที่นี่คือวังวาริชเวสม์เคยเป็นที่ประทับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าวาปีบุษบากร ซึ่งท่านเป็นพระธิดาของในหลวงรัชกาลที่ 5 และเป็นลูกบุญธรรมของสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ซึ่งท่านเป็นเสด็จย่าของในหลวงรัชกาลที่ 9 เราก็เลยจะเห็นภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จมาวังแห่งนี้ มาดูภาพแรกกันนะครับ ก็จะเป็นบริเวณมุมนี้เลย ส่วนมุมนี้ก็จะมีภาพของสมเด็จย่าด้วยนะครับ
เราจะมาร้านคาเฟ่ที่อยู่ในวังนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไง
มาจิบกาแฟกันต่อที่ Mother Roaster ณวังวาริชเวสม์หลายคนอาจจะคุ้นหูชื่อร้านกาแฟแห่งนี้ เพราะเขาเริ่มต้นสาขาแรกที่ย่านตลาดน้อย พอมาเปิดที่วังก็ได้บรรยากาศอีกแบบนะ แบบว่าวิวดีมาก ต้องมาที่มุมนี้เลยนะครับ ถ่ายจากร้านกาแฟเห็นวังแล้วเราก็เปิดประตูออกไปได้ด้วย อารมณ์แบบจิบกาแฟด้านในออกมาชมวิวดีๆ ด้านนอก
บรรยากาศดีนั่งชมวังไปด้วยอ่ะ
และนี่ก็คือกาแฟที่เราสั่งนะครับ ใครที่ชอบบรรยากาศร้านกาแฟแบบนี้ แวะมาได้เลยนะ